วิธีปลูกผักพรมมิเอาไว้กินทั้งปีแบบง่ายๆนะครับเราก็ไปหาซื้อกะละมังใบละยี่สิบบาทไม่ต้องเจาะรูนะครับแล้วเอามาเสร็จก็ใส่มะพร้าวสับประมาณเกือบครึ่งกะละมังนะครับใส่รอง ก้นกะละมังนี้ไว้แล้วก็เติมหน้าดินลงไปเลยนะครับเติมแค่นี้พอแล้วครับแล้วเราก็เติมน้ำให้มัน แฉะๆอย่างนี้นะครับเพราะว่า ผักพรมมิ เป็นผักที่ชอบน้ำชื้นแฉะนะครับเพราะว่าเขาจะสวยเฉพาะ เวลาที่เขาได้เกิดในน้ำชื้นแฉะอันนี้ก็คือต้นพันธุ์ที่ผมไป หาเด็ดมาจาก <laughs> ในนานะครับ นี่ก็ได้แค่นี้เราก็เอาต้นพรหมิที่เราหามาได้นะครับเอามาวางอย่างนี้เลยนะครับ วางที่ชื้นแฉะอย่างนี้แล้วเราก็ตบตบแค่นี้ครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับปลูกพรหมิปลูกง่ายจริงครับ ตบตบตบแค่นี้พอครับ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดรากตามแขนงข้อใบของเขาเองนะครับ ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเขาก็แตกรากออกมาเราก็จะมี พรหมิเอาไว้กินก็ลองเอาวิธีปลูกพรหมิแบบง่ายๆแบบนี้ไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามและกดแชร์วิธีทำง่ายๆกับนายบัณฑิตขอบคุณครับ